สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้จัดทำเพื่อจะให้เด็กๆนะคะ ได้ดูสินค้าขายดีนะคะใน Shopee เพื่อที่เรานะคะจะสามารถนำสินค้าใน Shopee นะคะ ไปขายออนไลน์นะคะ ในแหล่งอื่นๆได้ เช่นเราอาจจะเอาไปลงใน Facebook ส่วนตัว อาจจะเอาไปลงในกลุ่ม Facebook หรืออาจจะเอาไปขายใน Marketplace ใน Facebook ก็ได้นะคะสำหรับเทคนิคในการหาสินค้านะคะ ที่อาจารย์ได้สอนไป Shopee ก็เป็นหนึ่งในในเทคนิคที่เราหาสินค้าได้นะคะ เมื่อเข้ามาในหน้า Shopee ในแอปของ Shopee แล้วนะคะ เราก็ไปดูที่หมวดหมู่ของสินค้านะคะ เลื่อนลงมาเลย หมวดหมู่ของสินค้านะคะ ก็จะมีหลากหลายมาก อ่า มีหลาย มีหลายหมวดหมู่ ลองเลื่อนดูนะคะ หรือจะกดดูเพิ่มเติม เมื่อเรากดดูเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละหมวดหมู่เนี่ย ก็จะแบ่ง ก็จะแบ่งหมวดหมู่ย่อยๆออกไปอีกนะคะ เช่น เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชาย ก็จะแบ่งเป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อยืด กางเกงขาสั้น อ่า เดี๋ยวอาจารย์ลองกดรองเท้าผู้หญิงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรองเท้าส้นแบน ส้นสูง รองเท้าแตะ อ่า หมวดหมู่มีหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูที่หมวดหมู่รองเท้าผู้หญิงก่อน อาจารย์ลองลองเข้าไปที่รองเท้าส้นแบน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ในแถบด้านบนเนี่ย เราก็จะเห็นตัวกรองของรองเท้าส้นแบน ก็จะมียอดนิยม ล่าสุด สินค้าขายดี มีตัวกรองเรื่องราคาให้ด้วยนะคะ อ่า หรือจะมี Shopee Mall ที่ส่งฟรี เก้าสิบเก้า บาท ก็เลือกได้ คราวนี้ เอ่อ เราเนี่ยจะดูว่าสินค้าไหนที่มันเป็นที่นิยม อ่า มันมียอดขายเยอะๆ เราอาจจะเลือกสินค้าขายดีก็ได้ อ่า คราวนี้พอเราเลือกสินค้าขายดีนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเนี่ยจะโชว์ยอดขายว่า เอ่อ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้สีแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ขายได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะคะ รองเท้าคัชชูผู้หญิง เนี่ย อันแรก ห้าสิบสอง บาท ขายได้ตั้ง หนึ่งจุดห้า พันชิ้นต่อเดือน ขายได้เยอะมาก เราลองกดเข้าไปดูค่ะ อ่ะ ร้านนี้เขามีการใส่คลิปวิดีโอไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอจากจีน อ่ะ เราก็สามารถกดดูคลิปเต็มๆแบบนี้ได้นะคะ ลองเลื่อน ลองเลื่อนดูรูปภาพสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ เวลาที่สมมุติหากเราจะนำไปขายใน Facebook Marketplace นะคะ เราก็สามารถที่จะเอารูปจาก Shopee เนี่ยค่ะ ไปตกแต่งใหม่นะคะ อาจจะใช้แอปในมือถือ หรืออาจจะใช้โปรแกรม Canva Photoshop Illustrator อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตกแต่งภาพก็ได้ รูปนะคะ เราก็ดาวน์โหลดได้ กดค้างที่รูปนะคะ แล้วก็บันทึกไปยังคลังภาพ ในมือถือเนี่ยดาวน์โหลดได้ง่ายเลย กดค้างที่รูปค่ะ แล้วก็บันทึกไปคลังภาพนะคะ อย่างร้านนี้นะคะ รองเท้าคัชชูเนี่ย ขายได้ตั้ง ยี่สิบจุดสี่ พันชิ้นต่อเดือน แสดงว่าขายได้ดีมาก เขาก็จะมีรายละเอียดของสินค้าไว้ให้ว่าไซส์เท่าไหร่ ขนาดเท้าเนี่ยควรกว้างเท่าไหร่ จริงๆเวลาที่เราซื้อรองเท้านะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคือความยาว ความกว้างที่มันเป็นเซนติเมตร เพราะว่ารองเท้าแต่ละรุ่นเนี่ยค่ะ ถึงแม้จะไซส์เดียวกัน แต่ความยาวความกว้างเนี่ยไม่เท่ากัน หากสมมุติเรานำรองเท้าไปขาย อ่ะ เราขายรองเท้านะคะ เราก็ต้องชี้แจงลูกค้าให้ละเอียดว่า เอ่อ เท้าเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่เนี่ยถึงจะใส่ได้ ไม่ควรที่จะระบุว่า เอ่อ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบสอง เราต้องคำนึงด้วยนะคะว่ารองเท้าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยไซส์จะไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่ชัวร์ก็คือเรื่องของความยาวความกว้างนั่นเองค่ะ วัดออกมาเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรีวิว รีวิวก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เขาก็จะบอกว่า เอ่อ มี มีคนถ่ายภาพลงมาด้วย อ่ะ ลองไปดูรีวิวทั้งหมดสิ อ่ะ รีวิวที่มีรูปภาพ อ่า คนซื้อเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปภาพของสินค้าลงมา อ่า เราก็ดูว่าเขารีวิวว่าอะไรบ้าง รีวิวโอเคไหม หากเราจะสั่งสินค้าของร้านนี้ไปขาย รีวิวโอเคหรือเปล่า สินค้ามีคุณภาพหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ เราอย่ามัวแต่ดูรีวิวอันที่มันแบบ ห้าดาวอย่างเดียวนะคะ ไปดูอันที่มันได้ดาวน้อยๆบ้างว่า เอ๊ะ ร้านเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ อ่ะ อย่างอันนี้เขาบอกว่าร้านส่งมาผิด อ่า เวลาส่งคืนก็ต้องเสียเงินค่าส่งกลับไป ร้านเนี่ยตอบวันละข้อความก็คือน่าจะตอบแบบตอบช้าค่ะ เขาเลยให้ดาวหนึ่งดาว ให้ว่าบริการจากร้านเนี่ยไม่ดีแย่มาก อ่า อีกอันนึงเขาบอกว่าสินค้าไม่ตรงปก ไม่ระบุให้ชัดว่าค้าแบบ อ่า ฉะนั้นอันนี้คือได้สินค้าไม่ตรงปกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหากเราจะสั่งสินค้าจากร้านเนี้ย เราต้องดูดีๆ อาจจะต้องแชทไปคุยให้ละเอียดนะคะ อ่า มี มีคนบอกไม่ตรงปกหลายคนเหมือนกัน อันนี้บอกพนักงานขนส่งแย่ แต่จริงๆแล้วเรื่องพนักงานขนส่งเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ร้านเขาอาจจะควบคุมไม่ได้เนาะ เราลองไปดูอย่างอื่นกันบ้าง อ่ะ เรากลับไป ไปดูหมวดหมู่อื่นบ้าง อาจารย์มาที่หมวดหมู่ของเล่นสินค้าแม่และเด็กนะคะ อ่ะ ลองไปดู เอ่อ หนังสือเด็ก อ่า หนังสือเด็ก ก็จะมีหลายร้านเลยค่ะที่ยอดขายสูงๆนะคะ โอ้ อันนี้ขายได้ตั้ง สี่สิบสองจุดเจ็ด พัน อ่ะ เข้าไปดูหน่อย มีวิดีโอให้ดูด้วย อ่า แล้วก็มีรูปภาพของหนังสือนะคะ แบบนี้ค่ะ เราสามารถนำหนังสืออันนี้ค่ะ อาจจะไปบวกกำไรเพิ่มนะคะ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปขายในกลุ่ม Facebook นะคะ ที่เป็นกลุ่มแม่และเด็ก เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกไว้ว่าชุดหนึ่งมี ห้าสิบห้า เล่มนะคะ อ่า บอกรายละเอียดไว้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่จะมาซื้อของในแพลตฟอร์ม Lazada Shopee เนื่องจากแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะ มันจะต้องมีการโอนเงิน อาจจะต้องมีการแจ้งที่อยู่ บางคนไม่ถนัดไม่ชอบอะไรที่วุ่นวาย อ่า อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางครั้งเนี่ย เขากังวลเรื่องของการเคลมสินค้า เรื่องของการบริการหากเรานำไปขายใน Facebook เนี่ย เราอาจจะต้องเพิ่มบริการเข้าไปอีก เช่น ตอบลูกค้าให้ไว อ่า ส่งของด้วยความรอบคอบนะคะ อ่า อันนี้ก็ขายได้เยอะเหมือนกัน อ่า ลองดูอันอื่นบ้างนะคะ อ่า ไปดูที่หมวดอุปกรณ์สำหรับเด็กค่ะ สินค้าขายดี อ่า พวก เอ่อ พอจุกนมนะคะสำหรับคุณแม่ อ่า อุปกรณ์สำหรับเด็กต่างๆค่ะ เราอาจจะดูนะคะสินค้าที่เราชื่นชอบหรือสินค้าที่เราถนัดนะคะ ผู้หญิงอาจจะไปดูที่พวกแฟชั่นต่างๆ หรืออาจจะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ เราก็ดูในสิ่งที่เราถนัดได้เลย ความงาม อ่า อันนี้เป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะ ยอดขายสูงมาก อ่า มีหลากหลาย มี มีหลาก มี มีหลายสูตรให้เลือกนะคะ อ่า สินค้าตอนนี้โควิดนะคะ แมสแอลกอฮอล์เต็มเลย อันนี้สครับ อ่ะ ลองดูสครับหน่อย สครับน้ำตาลนะคะ ขัดเซลล์ผิว อ่า เป็นสครับเมือกหอยทาก แบบนี้ อืม ไหนเราลองดูซิ อ่า เวลากด อ่า เพิ่มไปรถเข็น อ่ะ กดซื้อสินค้าก็ได้ค่ะ อ๋อ ร้านนี้เขาจะไม่ได้ให้เลือกนะคะว่าเราจะเลือกสูตรอะไรก็คือเขาจะขะให้ อ่า เขากำหนดไว้ด้วยนะคะว่าเขาเนี่ย เอ่อ ขายที่ขั้นต่ำสิบก้อน แล้วเขาก็จะคะให้นะคะ คะสูตรคะสีให้ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ หนึ่งเทคนิคนะคะ ในการที่เราจะหาสินค้ามาขายออนไลน์นะคะ เราก็สามารถดูใน Shopee ได้ สินค้าอะไรนะคะที่มันสามารถ เอ่อ ขายได้เยอะๆ เราอาจจะเอาไปเปลี่ยนช่องทางในการขายนะคะ อ่ะ หรือบางครั้งนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการจับ เขาเรียกว่าเหมือน upsell อะค่ะ ก็คือเอาสินค้าที่ประเภทเดียวกันมา มาจัดให้มันเป็น เอ่อ ข้อเสนอใหม่ให้ลูกค้า เช่น เราอาจจะเอาเนี่ยค่ะ เอาสครับน้ำตาลนะคะ อ่า สครับน้ำตาลมาจับคู่กับสบู่ เอาสครับนะคะ มาจับคู่กับครีม เอาสครับนะคะ มาจับคู่กับโลชั่น กับ เอ่อ เอ่อ กับเกลือสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาจับเซตกันแล้วนำไปขายก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ใน ในการที่เราจะดูว่าสินค้านะคะ มันมียอดขายสูง อ่า ใน Shopee นะคะ ก็เป็นแนวทางที่เราเนี่ยจะนำไปขายในช่องทางอื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีการบ้านนะคะ แล้วก็มีงานนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยหาสินค้านะคะที่มียอดขายเกิน หนึ่งพัน ชิ้นต่อเดือน โดยที่เด็กๆนะคะจะต้องหาสินค้าหมวดหมู่ละ ห้า สินค้า อ่า ให้เด็กๆหาทั้งหมด ห้า หมวดหมู่นะคะ ใน Shopee นี่แหละ อ่า เวลาดูก็ดูจากจำนวนยอดขายก็ได้ค่ะ อันนี้นาฬิกานะคะเนี่ยค่ะ เข้ามาที่หมวดหมู่ของนาฬิกานะคะ ขายได้ สี่พัน ขายได้ สามสิบแปดจุดสามพัน อ่า อันนี้เป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ